ตอนนี้เราก็ ถึงสกายวอล์คปัตตานี เป็นสถานที่แรกของเราเลย แล้วตอนนี้กูเดินอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หลงปะวะ <laughs> ก็มาถึงจังหวัดสุดท้ายในสามจังหวัดชายแดนนี้แล้วนั่นคือปัตตานีนั่นเอง ด้วยความที่เรา ต้องรอหลังเที่ยงก่อนอะถึงจะเข้าไปหาที่พักในเมืองได้นะเช็คอินได้หลังเที่ยง เราก็เลย หาที่เย็นๆหลบแดดก่อน ที่แรกก็เลยเป็นสกายวอล์คปัตตานีที่อยู่ใกล้ๆในเมืองนั่นเอง แต่ด้วยความที่ตอนนั้นก็เป็นตอนเที่ยงอะนะ และอากาศก็อย่างที่บอกมาตลอดตั้งแต่ต้นทริปเย็นวันสุดท้ายว่า ตอนกลางวันเนี่ยร้อนสุดๆร้อนมากๆเลย จนต้องคลุมโค้ทอย่างที่เห็น ที่นี่โดยส่วนตัว เราคิดว่าควรมาช่วงเย็นๆนะเพราะอากาศ น่าจะ drop ลงกว่านี้แต่คิดในอีกแง่มุมนึงก็ก็ดีตรงที่แบบ พออากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะคนก็เลยไม่มีไปด้วยสกายวอล์กไม่ได้ยาวมากทางขึ้นกับทางลงอ่ะต้องเดินผ่านสะพานแดงซึ่งมีป่าโกงกางล้อมรอบ ก่อนที่จะขึ้นมา แล้วก็ด้วยความที่สกายวอล์กอ่ะ อยู่ข้างบนเนี่ยอยู่สูงพอสมควรแถมติดทะเลด้วยทำให้ลมค่อนข้างแรง พอๆกับแดดที่แรงก็ไม่ได้แพ้กันเลย แต่ก็ยังดีนะที่บนสะพานอ่ะมีจุดพักประมาณ สี่ห้า จุดมั้ง ก็ได้หลบแดดผ่อนคลายปลดปล่อยอารมณ์ ไปกับความร้อนระอุในยามเที่ยงของวันนี้นั่นเอง <laughs> โอเค แล้วเราก็ถึงสักที ที่นี่คือโรงแรม Rainbow Mansion คืนละห้าร้อยเก้าสิบในเมืองปัตตานี ก็ สีสันก็ rainbow จริงเลย ดูห้อง ไอ้นั่นก็สีหนึ่งไอ้นั่นก็สีหนึ่ง นั่นห้องน้ำก็นี่ เป็นไงฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว มีอะไรกินไหม โอ้มีกาแฟด้วย โอ้มีกับทิชชู่นี่อะไร โอ้ว้าว โอ้นี่คือเอาไว้แบบตอนนี้วันที่สิบห้าเมษายนไงสงกรานต์ก็เอาไว้กันน้ำเผื่อโดนสาดบอกเลยว่าเมืองนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่และเป็นเมืองที่มีความท่องเที่ยวในระดับหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้จะไปไหนต่อ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆแล้วนะ ก็เดี๋ยวดูกัน โนแพ้เหมือนกัน ตอนนี้เราก็ได้กินสักทีร้านอาหาร เพราะว่า ขับตะเวนหามานานมาก ไอ้ร้านดังๆก็แบบปิดหมดเลย ร้านหน้าที่แบบดังๆที่เนี้ย ปิด บรรยากาศโคตรร้อนเลย ตอนแรกกะว่าจะไม่ใส่หมวกมา แต่แบบ พอออกมาก็ โอ้โห เลยต้องใส่หมวกครับมาคลุมมา หลังจากที่เราหาร้านข้าวกินได้สักที ในเมืองที่ค่อนข้างคึกคักเพิ่มขึ้นมาในอีกระดับหนึ่ง ที่ต่อมาที่เราแวะก็คือ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว คือตอนแรกอ่ะก็กะจะเข้าไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเฉยๆนะ แต่เขาก็เข้ามาแนะนำให้ซื้อเครื่องไหว้ ราคาชุดเล็กก็ห้าสิบบาท ไอเราก็แบบว่าจะบอกไม่เอาดีไหมนะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้บังคับนะ แต่ก็ด้วยความที่เราขี้เกรงใจอ่ะ บวกกับว่าถือซะว่าเป็นค่าถ่ายสถานที่ก็แล้วกัน ก็เลยจัดไป และตอนนี้นะ เราก็มาอยู่กันที่ มัสยิดกูกรือเซะนะ เป็นมัสยิดที่สร้างมาแล้วกว่า สองร้อย ปีนะ เราก็รู้แค่นี้แหละนะ เราไม่ได้รู้อะไรมากไปกว่านั้นเลยนะ เป็นการทำการบ้านที่ดีมาก มัสยิดนะก่อสร้างจากอิฐ อิฐทั้ง ทั้งมัสยิดเลยนะ เป็นมัสยิดที่ใช้ประกอบกิจกรรมทางศาสนา เราก็ไม่รู้ว่ากิจกรรมอะไรเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าไปในตัวในมัสยิดนะ ตอนนี้ก็มีกันหลายคนเลย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ เพราะว่าก็ไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรมาเลย ก็ ก็รู้แค่นี้นะ โอเค เดี๋ยว ไปที่อื่นต่อดีกว่า พอตกดึกก็เป็นการทำความรู้จักกับเมืองปัตตานีนี้ให้มากขึ้นสักหน่อย ในยามค่ำคืนจะมีความคึกคืนในระดับหนึ่งเลย หาของกินอะไรก็ง่ายกว่านราธิวาสพอสมควร มีตลาดโต้รุ่งที่ถึงชื่อจะบอกว่าโต้รุ่ง แต่จริงๆก็ปิดแค่สี่ทุ่มเองนะ ข้างในตลาดโต้รุ่งเนี่ยก็จะเน้นของกินเป็นหลัก ตามบรรยากาศที่ได้เห็นเลย ตรงใกล้กับตลาดโต้รุ่งก็จะมีเป็นเหมือนลานกิจกรรมและสะพานในเมืองที่มีการจัดแสดงแสงไฟแล้วก็มีคนมานั่งเล่นตรงใกล้ๆสะพานเพื่อทอดอารมณ์หลังเลิกงาน ทำให้กลางคืนในเมืองปัตตานีเนี่ยไม่ได้เงียบเหงาอย่างที่ใครคิดเลยนะและแล้วก็มาถึงสถานที่ที่ถือว่าใครมาปัตตานีเราไม่ได้มาเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงเลยนะ นั่นก็คือมัสยิดกลางปัตตานีที่จริงอ่ะจะถ่ายให้สวยมันก็ต้องมาตอนกลางวันนะ แต่เราก็เห็นกันบ่อยแล้วไงเห็นกันเยอะแล้ว มาตอนกลางคืนก็จะแปลกตาออกไปก็คือมีการประดับแสงไฟ มีการเปิดไฟ ทำให้เราได้เห็นในมุมมองที่มันสวยในอีกรูปแบบหนึ่งยังไงล่ะ หลังจากที่เราแอบแวะไปดูมัสยิดในตอนเช้า กับหาอะไรกินแถวตลาด ก็ได้เวลาแล้วล่ะ ที่จะไปยังจุดไฮไลท์ของเราในเช้านี้ของปัตตานี นั่นก็คือ ไม่บอกหรอกเบ
ตรงนี้ก็เป็นเอ่อมัสยิดยิสกรือเซะนะ ตอนเช้าๆก็ไม่มีคนนะ มาตอนเช้าดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานเรามาตอนเย็นไง คนแน่นเลยฮะ ก็เลยเข้าไปข้างในไม่ได้ เราก็เลยไม่สามารถเข้าไปได้นะ เรากำลังเข้าไป ที่แหลมตาชี นี่คือบางส่วนนะ มันจะต้องข้ามไปเกาะหนึ่ง ข้างหน้าก็จะมี เรียกว่าป่าชายเลนเป็นแบบเป็นศูนย์อนุรักษ์กันนะ แต่ว่า ไม่เปิด เดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชม เนี่ยเมื่อวานเรามาประมาณสิบโมงนะ เกือบเกือบสิบโมงก็ยังไม่เปิด น่าเสียดายเราก็เลยไม่ได้ดูป่าชายเลนของปัตตานี แต่ว่าเราก็มีที่อื่นเข้ามาแซมนะ เดี๋ยว ขับไปเรื่อยๆจะเป็นชายหาด โลกาโปเมื่อวานนั่นเอง โอเค คุณผู้ชมน่าจะสุดทางละ มาได้แค่นี้ อ่าฮะ ห้ามรถยนต์เข้า ก็ลองขับเข้ามาตรงนี้ดูนะ น่าจะไม่ต้องใช้เรืออะไร น่าจะ เป็นการเดินเข้าไปนะ แต่เราก็ขับให้มันสุดก่อนแล้วกัน โอ้โห ว้าว ดูดพื้นทราย โห กลัวติดทรายจังเลยอ่ะ ไปได้จริงหรือวะ เดี๋ยวขอลงไปดูก่อนนะ
โอเคคุณผู้ชมหลังจากที่เรา survey ทางมาแล้ว ก็คือเราขับตามไอ้หินเนี่ยมาเรื่อยๆ ทางหินเนี่ย แล้วเราก็ ไปเจอ เจอตอก็ให้คือไอ้ไอ้เนี่ย แล้วเราลองไปดู โอ้โห ทรายมันลึกมาก คือขับลงไปไม่ได้ ถ้าเป็ เป็นมอไซค์เล็กๆเนี่ย ขับตามเนี่ยร่องหินเนี่ยเขาทำไปแล้วเนี่ยเออ ฝั่งนั้นก็ด้วยแต่ว่าคือ เราเราขับคันใหญ่มาไง มันก็เลยถ้าเกิดขับไปถ้ามันร่วงพลาดขึ้นมา ดูไม่จืดเลยเอาขึ้นยากแน่ๆถ้าเป็นเวฟอะไรเงี้ย ยกสบายๆเราก็เลยเลือกที่จะ เดินไปนิดนึงเนี่ยอย่างถ้าเกิดเป็น ก็ขับมาทางนี้แต่ว่าจะเห็นว่าเป็นพื้นทราย แล้วไม่มีเลนสวนด้วยถ้าเกิด มีโอกาสที่จะติดทรายสูงมาก เนื่องจากลมเข้ามาหนักมาก และเราก็ขี้เกียจทำซับแล้วด้วย <laughs> ก็จะมาบอกเล่าแล้วกันนะว่าที่จริงอ่ะเราตั้งใจจะไป แหลมตาชีเนี่ยตั้งแต่ตอนเช้าอยู่แล้วล่ะ เพราะถ้ามาตอนบ่ายๆเย็นๆอาทิตย์ลับขอบฟ้าอ่ะ อย่างที่ใครหลายๆคนแนะนำอย่างเงี้ย เราคิดว่ามันน่าจะกลับไม่ทันนะ และอาจจะต้องรีบด้วยเพราะที่ขับมาระหว่างทางอ่ะ ค่อนข้างจะเปลี่ยวมากเลยทีเดียวแต่อันที่จริงพระอาทิตย์ก็ขึ้นลงทางเดียวกันอยู่แล้วล่ะสำหรับแหลมตาชีเนี่ย ดังนั้นจะมาเช้าหรือว่ามาเย็นก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ ฟีลแบบคนละอย่างกันแต่ว่าก็เห็นพระอาทิตย์เหมือนกัน ก็ตอนเราไปอ่ะเหมือนมีคนไปกางเต็นท์อยู่ปลายแหลมด้วยนะแหลมตาชีเนี่ย นั่นก็คือเดินไปสุดหาดนั่นแหละ เขาบอกว่าตรงแหลมเนี่ยยื่นออกไปยาวขึ้นทุกๆปีเลยนะปีละ ยี่สิบถึงสามสิบ เซน คือเราว่ามันสุดยอดมากๆด้วย เออสุดยอดมากเลย และด้วยความที่เรามาเช้าอ่ะ ก็จะอารมณ์เป็นหาดส่วนตัวเลยก็คือแทบไม่มีคนมาเลยทีเดียวตรงเนี้ย ที่ต่อมาก็เป็นวัดอีกแล้วคุณผู้ชม แต่ก็ถือเป็นวัดชื่อดังแห่งหนึ่งในปัตตานีเลยนะเพราะว่าวัดแห่งเนี้ยมีอายุมากกว่าสามร้อยปีเลยทีเดียวนั่นก็คือวัดช้างให้ ซึ่งวัดแห่งเนี้ยอยู่ติดกับสถานีรถไฟเลยนะถ้าเกิดว่าใครแบบจัดทริปรถไฟลงใต้สามจังหวัดชายแดนเนี่ย ก็น่าจะผ่านสถานีนี้แล้วก็อย่าลืมที่จะแวะ ผ่านเที่ยววัดแห่งนี้ด้วยล่ะ และที่ต่อไปเราก็แว้นออกไปนอกเมืองอีกฝั่งหนึ่งเลยเพื่อที่จะไปที่น้ำตกทรายขาวแต่วันที่เราไปอ่ะปรากฏว่าน้ำตกด้านในอ่ะปิด ตรงที่มันเล่นน้ำได้อ่ะ ก็เลยอยู่ได้แค่ข้างนอกอ่ะซึ่งมันเล่นน้ำไม่ได้ดูแค่ปลาเฉยๆอ่ะ น่าเสียดายมากๆเลย เฮ้อ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ จุดแรกของเรานะ เรียกว่าป่าโพรงหินเยอะมาก มีเป็นร่วมสิบสองล้านตัว กูก็พูดเวอร์ไป คือตรงนี้เป็นที่ที่ ต้อง take time กับมันนิดนึงนะเพราะว่า เป็นน้ำตกที่ค่อนข้างใหญ่มาก ก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆตรงนั้นก็มี นะเดินลงไปเดี๋ยวไปดูว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติจะได้เข้าไปหรือเปล่านะเดี๋ยว โอ้ตรงนี้บรรยากาศก็ดีแล้วนะ แทบไม่อยากจะไปตรงไหนเลยอ่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ตรงหาดทรายนะ คือเป็นน้ำตกที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมันมีทรายก็เลยน่าจะน่าจะเป็นที่มาของคำว่า น้ำตกหาดทรายขาวนะ ซึ่ง มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่เคยเห็นน้ำตกอะไรที่มีปลา เยอะขนาดนี้เยอะมากๆแบบ ทั้งทั้งสายน้ำตกเนี่ยมีปลานี่เต็มไปหมดเลย นะ กัดหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แบบเราไม่เห็น มีป้ายเตือนอะไรนะว่าแบบห้ามลงไปเล่นน้ำอะไรไม่มีนะ น่าจะแบบอารมณ์แบบปลาตอดแบบ ปลาแบบปลาตอดตีนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงนะอยากจะมีตีนกลับบ้านอยู่ โอเคมีข้อมูลใหม่มาอัปเดตเมื่อกี้เท่าที่ถามน้องเขาเมื่อกี้มันเขาเดินผ่านมาพอดีน้องสตาฟมันนะ เขาบอกว่าปลาพวกเนี้ย มันไม่กัดนะเอาเอาตีนลงไปได้เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลเนี่ยมันมันไม่กัดเห็นป่ะ มันไม่ได้แบบมากรูแบบปลาปิรันย่าอะไรขนาดนั้น แต่ เขาบอกว่ากฎที่เนี่ย ห้ามเอา ห้ามลงไปแช่ก็คือห้ามเล่นนั่นแหละ ก็สรุปก็คือเล่นไม่ได้แต่ว่าโอเคถ้าเกิดแบบพลั้งพลาดแบบตีนลงไปอะไรอย่างเงี้ยรับรองปลาไม่ตอดนะ สบายใจได้ตอนนี้ประมาณเที่ยง เวลาเหลือเยอะก็ เดี๋ยวเดินขึ้นไปเดี๋ยวจะลองเดินขึ้นไปไหวไม่ไหวไหวกันอีกที นะ อันนี้ก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติ หนึ่งจุดสี่ โลนะ มาดูกันก่อนว่าเราขึ้นไปแล้วเราจะเจออะไรบ้างนะนี่ก็คือ กำเนิดโลก ผืนป่าผืนป่าทรายขาวมีหินหน้าคนด้วยมีบ่อน้ำเทพนิมิต ผาพญางูถ้ำวิปัสสนาหินช้างอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอ๋อมีนี่ด้วยทะเลหมอก ใครมาตอนเช้ามันนอนที่นี่ก็ได้ และนี่ขึ้นไปชั้นท็อปสุดเลยก็จะเจอพระมหา มุนิน โลกนาถพระใหญ่ ขึ้นไป <laughs> คุณผู้ชมสรุปว่า เรา จะไม่ขอขึ้นไปดีกว่า เพราะว่า หลายๆปัจจัยในวันนี้ รู้สึกว่าอยากจะชิลมากกว่า แค่แบบถึงฐานความรู้ที่หนึ่งก็ กูก็หมดแรง ดูฐานความรู้ที่หนึ่งก็คืออุทยาน น้ำตกขาวมีพื้นที่สี่หมื่นกว่าไร่นะ เป็นป่าดิบชื้นอยู่ใน อุดมทั่วไปชนิดไม้ได้แก่ ยางตึ๊ดๆพอแค่นี้ก่อน คือเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วว่าจะไม่ถึงยอดอะไรเงี้ย เพราะว่าคิดว่า อนาคตก็น่าจะได้กลับมาอีก อาจจะมากับ ใครก็ได้นะ ในช่วงเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ เพราะว่า พรุ่งนี้ต้องกลับแล้วเดี๋ยว ต้องไปชุมชนตลาดอะไรอย่างนี้ มีกิจกรรมหลายอย่าง โอ้ย รู้สึกตัวเองกากจังเลย คือพลาดมาสองสามน้ำตกละ ที่ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะกลับเมืองก่อนแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ช่วงบ่ายๆจะเป็น ความชิล ในเมือง ปัตตานีกันบ้าง แล้วเจอกันในเมืองบาย
หลังจากที่เราปลดปล่อยความกากของเราในหลายๆที่แล้วนะ ก็ขอสักที่หนึ่งละที่จะได้นั่งโง่ๆแบบไม่ต้องเปลืองร่างกายอะไรแล้วในวันนี้เหนื่อยโว้ย นั่นก็คือที่นี่เลยสะพานไม้บาน่า เป็นสะพานไม้เล็กๆที่แบบติดริมทะเลเลยอ่ะ อีกฟากฝั่งหนึ่งของทะเล แห่งเนี้ยก็คือแหลมตาชีนั่นเอง บนสะพานก็ เป็นป่าโกงกางระหว่างทางอะนะร่มรื่นและอากาศดีมากๆเหมาะกับการพักผ่อนของเราใน บ่ายนี้เลยทีเดียว
ก็ เพิ่งกลับมาจากสะพานบาน่า คือที่จริงอ่ะเราจะไปต่อที่แบบชุมชนบางปูหรือว่าชุมชน อะไรที่อยู่แถวนั้นอ่ะ แล้วก็แบบนั่งเรือดูพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ย สรุปสุดท้ายคือ เราหาไม่เจอเลย ทริปมันจบก่อนเวลาที่ควรจะเป็นไง เป็นช่วงโควิดด้วย เราก็ต้องเข้าใจว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับ ชุมชนอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะปิดยังไม่ได้ให้บริการอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย พรุ่งนี้ก็จะออกจากเมืองปัตตานีไม่เกินเที่ยง เดี๋ยวคืนนี้ก็ดูกันอีกที
สวัสดีตอนเช้าคุณผู้ชม วันนี้เป็น day สุดท้ายที่เราจะอยู่ในเมืองปัตตานีนะก็คือ day ที่แปดนะฮะตอนนี้เรากำลังไปสะพานที่สวยที่สุดในจังหวัดปัตตานีนะฮะ สะพานเฉลิมพระเกียรติ นะสิ่งที่อยากบอกก็คือเมืองนี้ ไฟแดงนานมากนะจังหวัดนี้ ไฟแดงนานมากอารมณ์เหมือนกับขับรถอยู่อโศกสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยนะคือไฟแดงนานๆเลย นี่ก็เป็นข้างหลังของศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะฮะ ไม่มีอะไรเปิดเลยนะฮะนี่ก็คือตอนนี้ก็แปดโมงนิดๆ ที่เรามาไหว้เมื่อวานนะ ไม่แน่ใจว่าเปิดกี่โมง โอเค นะถึงละ นั่นแหละคือข้างหน้าคือสะพานเฉลิมพระเกียรติปัตตานีเนี่ยชุมชนเรือประมง เรือประมงแล้วข้างหน้าก็จะเป็น อ่าวออกไป สวยมากๆนะ เนี่ยมายืนตรงนี้ตอนตอนเช้าก็ได้คล้ายๆสะพานพระรามแปดอ่ะ สะพานเฉลิมพระเกียรติแม่น้ำปัตตานีจังหวัดปัตตานี ผ่านตรงสะพานเฉลิมพระเกียรติมานะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะ ส่วนนี้จะเป็นหลักร้านอาหารเยอะมากที่นี่มีย่างเนยด้วยนะ สุดยอดเลย เนี่ยตรงนี้จะเป็นย่านที่ค่อนข้างแบบคลึกครื้นครื้นเครงเนี่ยเห็นว่าย่างเนยอยู่ข้างหน้าเจอไฟแดงอีกแล้ว โอ้ ปวดหัวเลยเจอไฟแดง
ก็นั่นแหละ เป็นเช้าที่ต้องบอกลาเมืองปัตตานีและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันนี้ละ และเพื่อไม่ให้เป็นการตะบี้ตะบันขับแบบสูญเปล่า ระหว่างทางก็ดูแมปแล้วล่ะว่า ผ่านที่หนึ่งระหว่างทางที่จะไปจังหวัดสงขลา นั่นก็คือเหมืองลิวง โดยเราปักหมุดจากปัตตานีแล้วก็ขับไปเลยนะ ระหว่างทางก็ให้อารมณ์แบบทั้งเปี่ยวแล้วก็สวยในคราวเดียวกันนะ เพราะว่าต้องขับผ่านสวนยางที่มันค่อนข้างเปลี่ยว เพราะว่ามันไม่ใช่เส้นทางหลัก และตรงทางเข้าของเส้นทางที่ขับมาเนี่ย มีแบบทหารเฝ้าอยู่ด้วย เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเส้นทางที่ ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึง
ตอนนี้เรามา ถึงเหมืองลิวงแล้วนะ เขาบอกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะ เรายังไม่เห็นความสวิตเซอร์แลนด์เท่าไหร่นะเขาบอกเก็บค่าเข้าห้าสิบบาทนะครับที่ดูรีวิวมา เท่าไหร่ครับ
มาเที่ยวหรือมา
มาเที่ยวครับ
ห้าสิบบาทครับ
เราจะได้อะไรจากห้าสิบบาทนี้มั่งนะ <laughs> น่าจะเหมารถรับจ้างมา แต่ว่าแจ่มมากนะฮะที่มาเมื่อกี้นะกูอย่ามุ่งดิ เราจะไม่จอดนะครับเราจะขับไปเรื่อยๆเฮ้ ลงไปได้นะ ลงไปดีปะ ขับให้สุดก่อนแล้วค่อยดูว่าตรงไหนสวยสุดนะเข้ามาทำอะไรกันมันจะสุดแค่ไหน มึงเอาป้าย สุดมาให้กูสักทีกูไม่อยากเข้าขับเข้าไปแล้วเอนดูโรเกินเดิร์ด พอแล้วครับเดิร์ด กูไม่ขับแล้วครับ โอ้ว้าวกูจะเจออะไรวะขับเข้าไป มี กูคงไม่สไลด์ลงไปนะแต่รู้สึกว่าขับเข้าไปก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เราจะไม่ขับเข้าไป เราจะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วครับ เรามานั่งโง่ๆตรงนี้ก็พอเดี๋ยวเข้าตัวเมือง สงขลาหาดใหญ่อีกทีหนึ่ง นะขอชิลก่อน
ก่อนที่จะยิงยาวกับกทมรวดเดียวพันโล ก็คิดอะไรแปลกๆ ก็คือไหนๆเราก็ไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วไง ก็น่าจะไปอินเดียต่อนะ ก็เลยแวะมาทัชมาฮาลอินเดียไง หรือที่สถานที่จริงๆก็คือมัสยิดกลางสงขลา ที่นี่ก็ได้เหมือนเราเที่ยวต่างประเทศในทริปประเทศไทยแล้วด้วย เป็นไงล่ะ genius สุดๆไปเลย <laughs>